นานะคะ ก็ได้มีโอกาสมาพานักเรียนมาเข้าค่ายที่ไร่ใจยิ้ม ซึ่งนักเรียนของเราเนี่ยก็มีความแตกต่างกันตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ซึ่งเป็นช่วงวัยที่แตกต่างกันมาก แต่ว่า ทีมวิทยากรเนี่ยก็สามารถทำให้ทั้งเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกันได้ในแนวตั้งนะคะ สิ่งที่ได้รับเลยจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของความสุขที่เด็กได้รับ เพราะว่าเด็กพูดเลยว่า เด็กมีความสุขมากตั้งแต่กิจกรรมวันแรกนะคะ ซึ่งโดยปกติเด็กกลุ่มนี้จะเข้ากับอะไรได้ยากมาก เพราะว่าเนื่องด้วยโอกาสทางบ้านของเขามีเยอะนะคะ เขามีสิทธิ์เลือกได้เยอะ แต่ว่าพอมาที่นี่เขามีความรู้สึกว่า ความสุขของเขาจริงๆแล้วอยู่ที่ใจเขา แค่นี้ก็มีความรู้สึกว่าได้ 100% แล้วค่ะ คือได้รอยยิ้มที่เด็กๆได้มาค่าย ได้ความสุขของเด็กๆ คือเด็กๆกลับไปแล้วแน่นอนต้องพูดกันต่อแน่นอนว่าคนที่ไม่มาเนี่ยต้องเสียใจแน่ๆ แล้วก็ ต้องผิดหวังที่ไม่ได้มีความสุขกับเพื่อนๆแบบนี้ สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญกับตัวคุณครูเองก็คือได้นำวิธีการในการที่วิทยากรเนี่ยสอนเด็กๆนำไปใช้กับวิธีการสอนของครู ซึ่งจะเป็นวิธีการสอนที่สามารถให้แนวคิด เป็นผู้ชี้นำเด็กมากกว่าการที่เราไปวางกรอบให้เด็ก คือทุกอย่างไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จ ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นแบบแผนทั้งหมด และเด็กทุกคนไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแนวคิดเดียวกัน แต่ว่าทุกคนเราทำยังไงก็ได้วิธีการสอนของเราทำให้เด็กมีความสุข แล้วเด็กก็จะประสบความสำเร็จด้วยตัวของเขาเองค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับค่ายนี้